มาดกลางคันเพราะอะไร เพราะว่าได้เล่นป่า แล้วเล่นป่าเพราะอะไร เพราะไม่มีคนเล่น เย้ สวัสดีครับผู้เพื่อนๆ ถึงแม้ว่าผมจะโล่ฟ้าแต่ก็อย่าไว้ใจนะครับฟู สุดหล่อมาช่วยแล้วครับคุณเอลสุ อุ้ยเคน <gasps> เฮ้ย เอาเรื่อง อย่ามาแย่งฟาร์มผมนะครับ คุณเอลสุ เดี๋ยวผมไม่เกิด ทั้งที่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเกิดไหม <laughs> เคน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 อีกละ <laughs> อุ้ยปูใกล้ตายแล้วไม่ตีอะเราจะไม่แย่งปู mage นะคะ เพราะว่าหัวอกคนเป็น mage ก็คือมันจน mage เป็นอะไรที่จนมาก
Everything is worth cherishing.
ไอรีไปอยู่กลางกับ mage ฉะนั้นผมจะดูแลป้อมบนให้คุณเองครับ เพราะว่าผมอยู่แถวนี้ <laughs> เสร็จ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเรานะครับ
Time will ease the pain,
ก็คือเอา object ยิ่งเราได้ object เรายิ่งเท่
but will not heal the wound.
<laughs> ฟอร์เรนไปอยู่เลน carry อย่างนี้หวานสิครับ มันไม่มีคนมาขัดเราเลยเว้ย เลิศสุดอะไรสุด อายา ดูถ้าเราคงไม่ต้องทำงานหนักแล้วมั้ง เพราะว่าเพื่อนเราเล่นดี <laughs> เอาว่ะ เอลสูที่ดี คือเอลสูที่คิวได้ มีปุ่มยิงธรรมดา
The queen slumbers and curiosity.
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
えええええええ。
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เข้าไปทำไม สวัสดีครับ เกิดใหม่แต่หล่อเหมือนเดิมนะคะฟู ผมจะไม่เปรี้ยวแล้วครับ ผมจะฟาร์มอยู่บ้านอย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อย <laughs> เอาซาต้าเขาอยู่นี่นี่หว่า มา หนุ่มเทดดี้มาช่วยแล้วครับ 1 2 3
เมื่อครู่พี่เท่หรือไม่
โคตรเท่เจ้าค่ะ เอาว่าได้คิวคนแล้ว <laughs> หลังจากเข้าไปตายในดงบับแดง ฟอร์เรนเหรอ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะใช่ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
อุ้ย
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เคน มา เฮ้ย ทั้งเคนทั้งแวนเลยเหรอขึ้นมาทำอะไรกัน ไม่น่าไหววะ <laughs> กดแข็ง ไม่เอาไม่เอาไอริเราน่าจะไม่ไหว <laughs> ไปกันเถอะ เย่ได้สาวมาหนึ่ง ขออนุญาตทำงานนะครับผมจะเก็บอาบิโซเพื่อเพิ่มความวิบวับอะ เพื่อนนัวไฟกันอยู่ตรงนู้น โอ้ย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 กระตุกวิบวับเกินความหล่อเป็นเหตุ สังเกตได้ offlane มีสองอ่ะ เยี่ยม
The
จะเอา dark เหรอแต่ว่าเราเพิ่งตีอาบิโซไปนะมันจะตีไม่เข้าหรือเปล่า
Everything is
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าไม่มีคนแย่งอะได้อยู่ เยี่ยม
Worth cherishing.
อุ๊ย แล้วมันกระตุกอะไรตอนนี้ <laughs> เออเอลซูเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเทลจะตาย ระวังแบทแมน เฮ้ยช่วยเอลซูหน่อย สุด
Yudorasi Shumunu
เย่ เราทำหน้าที่แล้ว พานิช เรื่องหนักใจก็คือต้องปล่อยไหนอะ
Dark Slayer has been summoned.
ทำไมเพื่อนชอบพาเอาบัฟติดติดกัน มันจะตีไม่เข้าเอานะเราจะตุยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเพื่อนเปิดเราก็ต้องตามปะทำหน้าที่ซะหน่อย อุ๊ยเพื่อนตุย แต่เรายังตีอยู่เพราะตีไม่เข้า เอลสูก็ตุย <laughs> อีกนานไหมเนี่ย เยี่ยม เย่ เยี่ยม โห เหลือเราคนเดียวปะเนี่ย <laughs> แย่แล้ว โอ้โห แล้วฟอร์เรนอ้อมมาดักหลัง ผมจะไปรอดอะไร แต่ dark เข้าแล้วนะ พวกเธอจะไม่กลับไปกันบ้านจริงดิ แล้วฟอร์เรนเขามายืน warp ตรงนี้ เออ
Of happiness and harvest joy.
ฟอร์เรนมา วู้ โอ้ยแวน โอ้ยเราแพ้ระยะเทล นี่แน่เก่งมากพี่แจน แต่เราโดนเคนข่วนตาย แล้วพี่แจนก็ตามเราไปเพราะแวนมาตี และไอริก็มาตีแวนอีกที และเอลสุก็มาเก็บซาต้าไป เฮ้ย และไอริก็เก็บเคนไปอีก หมดตี้แล้วปะ เขาหมดตี้ปะ เก่งมาก เธอข่วนป้อมลิเลียนา ระวังฟอร์เรน โอ้โห ไอเรามันก็ตายไวซะด้วย เข้าไปปุ๊บตายเลย ทีนี้เพื่อนในทีมก็ว้าวุ่นเลย <laughs> โอ๊ย ทำไมนอนไว เหลือลิเลน่าคนเดียว คนเท่ตุยคนแรก ที่เหลือก็ตามมา
Ho Delanamen Sezukuzi!
ผมมาแล้วครับฟู่ เออ ไม่ได้ไม่ได้ เรางัดกับ carry ด้วยกันแทบไม่ได้เลยปะเนี่ย
Time will ease the pain,
โอ้ย เทวนัท
but will not heal the wound.
ยา เออ โอ้ย ไวไฟกระตุกฝนมันตก เย่ เอาเลย เย่ หมดตี้ปะครับ ได้ป้อมกลางเขาปะ จบเลยไหม หรือว่าต้องเอาม่วงก่อน ต้องเอา dark ก่อน <gasps> โคตรเซียนเอลสู เก่งมาก
Shumimen Hoshomen Veroshuno.
เราขอทำหน้าที่ของเรา
Everything is worth cherishing.
ยิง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 เอ้ย มีคนกำลังจะมาแย่ง เราต้องรีบ เรามี Punisher เราจะกดให้ทัน Yes sir ปล่อย ปล่อยบน เอามัวแต่เลือกทำเลปล่อยมังกรตลาดวาย เย่ <laughs> เย่คีบใหญ่เข้าพอดี ไปไปไปตีป้อมกันทุกคน
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ซอยป้อม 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 ผมซอยป้อม เว่จบแล้ว <laughs>
The spirits of
วู้เอลสูได้ ปรบมือครับ <laughs> นึกว่าจะได้คะแนนที่โหลเนี่ย เราแบบนอนเร็วตลอดเลย เข้าไฟแล้วก็ตุย